สวัสดีค่ะ วันนี้ร้อนมากเลยนะคะ วันนี้จุ๊บมากับลุคใช้สีม่วงค่ะ จริงๆแล้วสีม่วงอาจจะไม่ใช่สีที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวันเนาะ แต่คิดว่าอยากจะลองอะไรแปลกๆใหม่ๆมาก เนื่องจากเพื่อนๆอาจจะเบื่อสีน้ำตาล สีทอง สีดำอะไรกันประมาณนี้แล้วก็เลยมาสีม่วง เป็นประมาณนี้ ม่วงเลยแต่ว่าไม่ได้ม่วงมากค่ะ แล้วก็ไม่ได้ดำมาก คือสามารถแต่งไปทำงานได้อะไรประมาณนี้กับปากสีชมพู แก้มสีชมพู แล้วก็ปากสีชมพู ประมาณนี้ค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าลุคนี้ทำยังไงนะคะ สดใสรับซัมเมอร์ด้วยสีม่วงพาสเทล บนเปลือกตาเต็มๆเลยอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เริ่มกันเลย สิ่งที่ทำไปแล้วค่ะสำหรับหน้านะคะ วันนี้ใช้รองพื้นนิดเดียวค่ะ เพราะว่าไม่อยากหนามากก็เลยลงบางๆ เฉพาะบางส่วนค่ะ ส่วนที่มีกระอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือวันนี้ใช้ นาเชีย Glow ค่ะ นาเชีย Glow ตัวนี้เป็นเบอร์ Light สามค่ะ ชื่อสีโกบิเป็นสีผิวของจุ๊บก็คือจุ๊บจะลงบางๆเนาะ ก่อนลงรองพื้นจุ๊บก็จะใช้ Make Up Primer ตัวเดิมค่ะ ตัวนี้เป็น Make Up Forever ค่ะ เอช ดี Primer ก็ตัวเดิมที่เคยเห็นกันแล้วเนาะ ลงนี้ก่อนค่ะ แล้วก็ลงรองพื้น แล้วก็จะใช้แป้งฝุ่นตัวเดิมค่ะ เป็น Laura Mercier Translucent Loose Powder ตัวเดิมที่เคยเห็นกันแล้ว ก็ลงแป้งฝุ่นไปก่อนเป็นการเหมือนกับเซตรองพื้นค่ะ จากนั้นก็จะใช้แป้งผสมรองพื้นค่ะ ตัวนี้เป็น Dior Skin Nude ตัวเดิมเหมือนกันเบอร์ศูนย์หนึ่งศูนย์ลงไปอีกรอบนึงเพื่อเพิ่มความเนียน เพราะว่าเราลงรองพื้นบาง อยากผิวเนียนแต่ว่าไม่อยากหนาอะไรประมาณนั้นก็เลยใช้แป้งผสมรองพื้นช่วย อีกสิ่งที่ทำไปแล้วคือคิ้วค่ะ คิ้วก็เหมือนเดิมใช้อายแชโดว์สีน้ำตาล matte ตัวนี้ค่ะ เขียนคิ้วด้วยแปรงหัวตัดค่ะ หัวตัดตัวเดิม ตัวนี้ก็เขียนคิ้วสองข้าง ตาทำไปแล้วข้างนึงค่ะ เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกข้างนึงค่ะ เริ่มเลย ก็สิ่งแรกค่ะ จะใช้ Eye Primer ตัวใดก็ได้ที่คุณมีนะ ตัวนี้ของจุ๊บเป็นของ Lola ค่ะ Eyelid Primer ก็จะเป็นเนื้อมูสประมาณนี้ จุ๊บก็จะลงไปที่เปลือกตาทั้งหมดเลยนะคะ ประมาณนี้ ไอ Eye Primer พวกเนี้ยค่ะ เขาจะมีความเหนียวหนึบๆเล็กน้อย เพื่อที่จะแบบประมาณว่ายึดอายแชโดว์ให้ติดแน่นทนนาน วันนี้จุ๊บจะใช้สีม่วงของเอ่อ Gino McCray ค่ะ เป็น pigment ตัวที่เคยรีวิวไปแล้ว ตัวนี้เป็นเบอร์ห้าสี Iris ค่ะ เป็นสีม่วง ม่วงออกพาสเทลหน่อยนึงแล้วก็เคาะเขาลงมาในฝาประมาณนี้ค่ะ
วิธีใช้ค่ะ
ก็จะได้แบบมาผลิตภัณฑ์มาประมาณนึงกองนึง แล้วก็จะใช้หลังจากลง Eyelid Primer แล้วนะคะ จุ๊บจะใช้แปรงหัวฟูๆประมาณนี้ค่ะ ก็คือจะแปะ อายแชโดว์สีม่วง แล้วก็ลงไปที่เปลือกตาเลยค่ะ เยอะน้อยแล้วแต่เราเลยนะคะ ก็คือใครอยากม่วงมากม่วงน้อยอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ ลงไปเอาเท่าที่เราพอใจเนาะทั่วเปลือกตาของเรา จะแบบ ประมาณนี้ เลยรอยพับเปลือกตาขึ้นไปนิดนึงก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะ blend เขาเนาะ เพราะฉะนั้นก็ลงไปให้ทั่วก่อนให้มันเห็นสีม่วงชัดเจนค่ะสำหรับตัว Loose Eyeshadow หรือว่า Pigment ตัวของ Gino McCray นี้เขาก็เม็ดสีโอเคนะจุ๊บแตะครั้งเดียวเองมันก็ได้ม่วงแล้วม่วงจริงๆ ประมาณนี้ จากนั้นค่ะเราก็จะใช้ สีม่วงเข้มค่ะ ตัวนี้จุ๊บใช้มันจะอยู่ใน palette ของ แม็ก ค่ะ ตัวนี้เป็น แม็ก Cutie มันเป็น limited นะ แต่ว่า คุณใช้ม่วงเข้มอะไรก็ได้ที่คุณมีประมาณนี้ค่ะ ม่วงเข้มกับแปรง หัวอย่างนี้ หัวกลมๆ เอาไว้วนตรงหางตา ตัวที่เคยรีวิวแล้วเหมือนกัน ก็จะแตะตัวสีม่วงนี้ค่ะ แตะแตะ คอนิดนึงแล้วก็ลงตรงหางตาค่ะ ประมาณเข้ามาถึงประมาณกลางตาเนาะ ให้มันพอเห็นสีม่วงเข้มนิดหน่อยอะค่ะ ไม่ต้องเยอะเพิ่มได้ ให้มันดูแบบข้างหลังมันเข้มกว่าข้างหน้านิดนึง ก็คือจะประมาณนี้ก็คือจะเข้มกว่าข้างหน้าหน่อยเดียวค่ะ จากนั้นจุ๊บจะใช้อายแชโดว์สีดำค่ะ ตัวนี้อยู่ใน palette ของ NARS เหมือนกัน เป็นสีดำอะไรก็ได้ที่คุณมีค่ะ ตัวนี้ สีดำ ก็ใช้แปรงอันเดิมค่ะ แตะลงไป แตะลงไปติดนึง สีดำค่อยๆนะคะ เพราะว่าเขาเข้มมาก เดี๋ยวลงไปแล้วลบยาก จุ๊บก็จะวนตรงหางตานิดนึงอะค่ะ ให้ดูแบบ หางตามันเข้มขึ้นมานิดนึง แค่นี้เอง ก็คือไม่ได้จะสโมกี้มากให้แบบดูแบบดำอะไรขนาดนั้น แต่ว่าแบบประมาณว่าให้เหมือนแบบ การแต่งหน้าแต่งตาดูมีมิตินิดนึง ก็คือจะใช้สีเข้ม ข้างหลัง ก็เพิ่มได้ค่ะ สีดำค่อยๆเพิ่ม แต่ว่าแบบอย่าลงเยอะ ประมาณนี้ค่ะ ก็เป็น V ได้นิดหน่อยเนาะ สังเกตหางตามันจะเข้มกว่าค่ะ ต่อไป ง่ายนะวันนี้ไม่เยอะไม่ยาก จริงๆก็เป็น step ธรรมดาของการแต่งหน้าจุ๊บแหละ ต่อไปจะใช้แปรงหัวดอกบัวประมาณนี้ค่ะ จุ๊บจะใช้อ่าอายแชโดว์สีน้ำตาล ธรรมชาติที่ไม่มีประกายใดๆ ตัวนี้เป็น Can Make Shading Powder ค่ะ จะทำเบ้าตากันนิดนึง <coughs> ก็คือเราก็จะลง นี่ค่ะ แล้วก็เคาะ แล้วก็ ลากจากหางขึ้นมา แล้วก็ ลงไปที่บริเวณเบ้าตาของเราอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ blend ไปด้วยในเวลาเดียวกันเลย ก็คือแบบจะมีสีน้ำตาลบนสีม่วงนิดนึง คือประมาณว่ามันจะไม่ม่วงโดดออกมาเนาะ จะแบบ กลืนๆไปกับผิวคุณอะไรประมาณนี้ค่ะ ไม่ต้องเยอะเนาะ เดี๋ยวเห็นสีน้ำตาลชัดเจน วันนี้เราเน้นสีม่วง ก็จะประมาณนี้เห็นมีสีน้ำตาลเล็กน้อยค่ะ โอเค จากนั้นเราจะมาไฮไลท์กันค่ะ ไฮไลท์วันนี้จะใช้ จาก palette ของ Benefit ค่ะ ตัวนี้ เป็นสีชมพูอ่อนๆ มีประกายนิดนึงค่ะ ชมพูอ่อนๆมากๆเลย ก็คือจะแตะสีไป นี่นะ แล้วก็ลงเห็นไหม ลงไฮไลท์ตรงข้างบนคิ้วค่ะ ตรงโหนกคิ้วของเรา เพื่อที่แบบประมาณว่ากลบ ไอเส้นที่เราลงอายแชโดว์ไว้ให้มันกลืนๆกันนะคะ ไม่เป็นเส้นชัดเจนเนาะ แล้วก็จะลงตรงหัวตาหน่อยค่ะ เพิ่มความสดใสให้กับหัวตา เลยมาได้ตรงนี้ประมาณหนึ่งส่วนสามค่ะ ประมาณนี้เนาะ หัวตาเราก็จะดู สว่าง ขึ้นมาประมาณนี้ ต่อไปจะเป็นขั้นตอน กันตายของเราทำทุกครั้งไม่ทำออกจากบ้านไม่ได้รู้ป่ะอะไร เขียนอายไลเนอร์ อายไลเนอร์ของเราจุ๊บจะทำเหมือนเดิมค่ะ คือจุ๊บจะใช้ดินสอลง inner ข้างในก่อน ตัวนี้เป็น Make Mania ค่ะ ตัวเดิมใช้จนลอกเหลาเหลือแค่นี้แล้ว ก็รู้สึกว่ามันเป็นใครถามเข้ามาเนาะ ตัวนี้รู้สึกว่ามันเป็นแพนด้าน้อยที่สุดเท่าที่เคยใช้มา แต่ว่าเนื้อจะแบบแข็งๆนิดนึง ถ้าตัวไหนที่ดินสอมันเนื้ออ่อนมากๆเนี่ย มันก็จะแบบ เป็นแพนด้าง่ายกว่า อืม ก็จะลง inner ไปก่อนนะคะ ประมาณนี้ก็คือจะชิดโคนขนตาเลยค่ะ แล้วก็จะใช้ดินสอเนี่ยเขียนไปก่อน วันนี้ ไม่ทำเป็นวิงนะ จะแบบลากหางยาวไปด้านหลังนิดนึง ก็คือจะเขียนธรรมดาเลยค่ะ แบบที่ คุณคุณเขียนกันอ่ะ เขียนเส้นที่แบบเอาอยู่ของทุกคน ความหนามันแล้วแต่คนชอบนะคะ คือจุ๊บจะมี เส้นที่มันหนาประมาณนึงอะที่มันแบบ เขียนเรารู้สึกว่าตาเราสวยอะ บางคนก็แบบบางๆสวย บางคนก็หนาๆสวยมันแล้วแต่ โอเค ประมาณนี้ค่ะ ไม่ต้องเรียบร้อยมากเดี๋ยวใช้น้ำลงอีกที วันนี้เป็น liner แกะกล่องค่ะ ตัวนี้ใช้ ชื่อว่า Heroin Kiss Me Kiss Me Heroin Make Smooth Liquid Liner เป็นสีม่วงๆอย่างนี้เพิ่งแกะออกมา ตัวนี้เป็นสีดำค่ะ หัวเขาจะแบบเล็กๆ ประมาณนี้เหมือนคล้ายๆ Maybelline Hyper Sharp ก็ลงเลย ทับตัวเดิม ที่เขียนไว้วันนี้จะลากหางยาวตามลูกตาลงมาค่ะ นิดนึงโอเค ได้ประมาณนี้ นี่ค่ะ หางจะแบบประมาณว่ามันยาวไปข้างหลังนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย นิดเดียว อืม ขอเติมข้างนี้นิดนึง โอเค เท่ากันแล้ว จุ๊บขอให้เขาแห้งนิดนึงนะคะ เรามาทำอย่างอื่นกันก่อน อ๋อ ขอโทษค่ะ ลืม ขอบตาล่างวันนี้ขอบตาล่างจะใช้ตัวเดิมค่ะ เป็นอายแชโดว์สีม่วงเข้ม กับแปรงแบบนี้ แปรงแบบนี้ค่ะ ตัวเดิม แน่นๆนิดนึง จุ่มอายแชโดว์สีม่วงเข้มเลยค่ะ แล้วก็ลงที่ขอบตาล่างนิดนึงก็คือแบบลงให้มันเห็นว่ามันต่อจากข้างบนนิดนึงอะค่ะ จะได้ไม่ดูแบบโล้นเนาะ ขอบตาล่างเราควรจะมีอะไรนิดหน่อยก็ม่วงเข้มแต่ว่าประมาณลงมาแค่ครึ่งตาก็พอค่ะ ไม่ต้องเต็มตาเนาะ ประมาณนี้ โอเคเรียบร้อย สีม่วง ต่อไป รอให้อายไลเนอร์แห้งนิดนึง เราจะทาแก้มกัน วันนี้แก้มใช้ Soft Pink ค่ะ อันนี้เป็น Soft Pink ของชูเอมุระ ซึ่งเพิ่งแกะออกมาตัวนี้เป็นตัว refill ค่ะ เบอร์สามสามห้า ก็พอแกะออกมาจะมีสีประมาณนี้ ก็จะใช้แปรงปัดแป้งเป็นกลมๆประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ แปะไปเลย แล้วก็ลงที่แก้มยิ้มหน่อย แล้วก็ลงไป มันจะแบบ เป็นสีชมพูอ่อนๆ ดูธรรมชาติมากเลย คือแบบตาแบบแอบม่วงเข้มๆไปแล้วใช่ปะ เพราะฉะนั้นแก้มก็จะอ่อนนิดนึงอะไรประมาณนี้ ยิ้มหน่อยแล้วก็ปัด การปัดแก้มนี่มันตามรูปหน้าเนาะ จุ๊บคิดว่าหน้าจุ๊บมันแอบกลมอะไรเงี้ย ก็เลยปัดเฉียงขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ตั้งแต่หน้าแก้มแล้วก็เฉียงขึ้น ประมาณนี้ ไม่เข้มมาก ต่อไปจะเป็นการลง shading ค่ะ shading ใช้ตัวเดิม Can Make Shading Powder กับแปรง shading ประมาณนี้ ลงไปตรงแก้มเรา แล้วก็ล้อมกรอบหน้า ล้อมกรอบหน้าหน่อยนึง ให้ดูหน้าเล็กเรียวและผอม โดยที่ไม่ได้ผอมจริง แล้วก็สำหรับจุ๊บจุ๊บจะชอบปัดทั่วหน้าค่ะ นิดนึง ให้มันดูแบบ แทนๆนิดนึงอ่ะ ไม่แบบ ขาวเกิน เพราะว่าหน้าจุ๊บมัน มักจะขาว แล้วแบบรู้สึกว่าไม่ชอบขาวมาก โอเค สร้างสันจมูกกันนิดนึงด้วยอันเดิมค่ะ แล้วก็แปรงหัวฟูๆแบบนี้ ลงไปข้างๆสันจมูก เกลี่ยดีๆนะคะ อย่าให้เป็นเส้นเนาะ เราต้องการความเนียน นิดหน่อยพอค่ะ สำหรับไฮไลท์วันนี้แปรงไฮไลท์ตัวเดิมค่ะ กับ Hungry Heart ของ NARS ไฮไลท์ตัวเดิมของจุ๊บ นี่ แปะไฮไลท์ค่ะ แล้วก็ลงตรงโหนกแก้ม เลื่อยมาถึงข้างบนเป็นตัว C ได้เลยค่ะ โอเค สันจมูกหน่อยนะ มุมปากด้านบนค่ะ แล้วก็คาง เรียบร้อย ต่อไปลืมอะไรกันหรือเปล่า เรายังไม่ได้ดัดขนตานะ เราจะดัดขนตากันหน่อยนึง ก็นี่เลยอันเดิมชูเอมุระ ดัดเลย ใครถนัดดัด สามสี่ step ยังไงก็ได้นะคะ แล้วแต่เลย มาสคาร่าตัวเดิมค่ะ มาจอริก้า มาจอก้า แลชคิงค่ะ ปัดเลย เรียบร้อยหน้าของเราเดี๋ยวเราจะปัดแป้งทั่วหน้ากันหน่อย ตัวนี้เป็น แม็ก Prep and Prime Finishing Powder ค่ะ ตัวเดิมของจุ๊บใช้แปรงปัดแป้งอันโตๆจุ่มนิดเดียวค่ะ แล้วก็วนที่ฝาของเขา ก็ปัดทั่วหน้าให้ดูเนียนๆ โอเค ต่อไปปากค่ะ วันนี้ปากจะใช้ของอันนี้ลงลิปมันไปแล้วนะคะ ปากจะเป็นของชูเอมูระเหมือนกันค่ะ ตัวนี้ชูเอมูระเบอร์สามสี่สี่ค่ะ เป็นสีชมพูตัวนี้ลงง่ายค่ะ ไม่ต้องใช้พู่กันเลย เพราะว่าเนื้อเขาจะมันๆ เดี๋ยวลงให้ดูทุกก็ทาไปเลยก็จะได้ชมพูประมาณนี้ สีนี้เขาบอกเป็นสีขายดีนะ คนชอบเอาไปถ่ายแฟชั่นอะไรประมาณเนี้ย อืม สวยดี ก็เอาไว้เติมระหว่างวันได้ค่ะ อันนี้ต้องเติมบ่อยหน่อย เพราะว่าเขาไม่ทนมาก เพราะว่าสีเขาจะแบบแนวว่าอ่อนๆ อะไรประมาณนี้มันๆอะไร ก็เสร็จแล้ววันนี้ตาสีม่วง แล้วก็ปากสีชมพูค่ะ น่ารักกุ๊กกิ๊ก แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ม่วงแบบพาสเทลมากนะ แล้วก็ไม่ได้ดำมาก ก็เป็นแบบม่วงกลางๆ แบบคุณสามารถแต่งไปทำงานได้ แล้วก็มีอายไลเนอร์ลากหางยาวๆนิดนึงค่ะ ดูสดใสสำหรับซัมเมอร์เนาะ โอเคค่ะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ มีอะไรถามหรือว่าติชมนะคะ ใส่ใน comment box หรือว่าเม้นต์มาหาจุ๊บได้เลยค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ